ซื้ออาหารครบ200 บาทได้ฟรีเฟรนช์ฟรายไซส์กลางหนึ่งที่นะคะ
หอมมาก อันนี้คือ hash brown ในราคา 19 บาท และไก่ไม่มีกระดูกในราคา 49 บาท แล้วก็ชุดอันนี้สามารถสั่งได้ในแอปเลยนะทุกคนจ๋า อันนี้ 139 บาท มีชีสเบอร์เกอร์ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีน้ำด้วยเยอะมาก จะกินหมดไหมเนี่ย ชีสเบอร์เกอร์เป็นเช่นนี้จ้า เป็นรสชาติที่คุ้นเคยในราคาที่ถูกมาก วันนี้พายมีโปรโมชั่นเด็ดจาก McDonald's มาฝากนะ ซึ่งราคาจะถูกและเหมาะกับสายการกิน low cost ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่สำหรับคนที่มีสติกเกอร์ Drive-Thru เท่านั้นนะจ๊ะ ไปเลยหิวแล้ว Let's go ค่ะ ซึ่งคือตัวพายเองเนี่ยขับรถไม่เป็นนะจ๊ะ แต่ว่าเรามีเพื่อนขับให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็คืออยากกินของถูกเราก็ต้องเสาะหาทางมาจนได้อะเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะถึงแล้ว เดี๋ยวไปสั่งกันเลยดีกว่า หิวแล้ว เพื่อนๆของเรา ที่พายพาเพื่อนมาเยอะเนี่ยไม่ใช่อะไร เพราะว่าซื้อครบ 200 บาท เขาบอกว่าจะแถมเฟรนช์ฟรายให้ฟรีพายเลยขนเพื่อนมาช่วยกันกินให้หมดนะคะทุกคน แอบมากระซิบวิธีการซื้อให้ถูกลงก็คือนี่เลยเข้า App Store ก่อน แล้วก็ Search Mac นะ McDonald's แล้วก็กดโหลดมาเลยนี่จ้า นี่อันนี้คือ 139 บาทได้นี่เลยทั้งเซตคุ้มมาก ถึงแล้วถึงแล้ว Drive to สั่งอะไรดี
McDonald's Drive-Thru สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมีสติกเกอร์ Drive-Thru ติดหน้ารถมาด้วยไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะตอนนี้โปรโมชั่นจะเป็นซื้ออาหารครบ200 บาทได้ฟรีเฟรนช์ฟรายไซส์กลางหนึ่งที่นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีเป็นแลกซื้อไก่ไม่มีกระดูกค่ะ3ชิ้น49 บาทแล้วก็มี hash brown ชิ้นละ19 บาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะรับเป็นอาหารเซตไหนดีคะ
เอาเมื่อกี้ค่ะ ที่เป็น
ได้
hash brown กับไก่ไม่มีกระดูก อันนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้จะอยู่ที่68 บาทค่ะ
68 ซื้ออะไรให้ครบดี หนูไปเจอในแอปมาค่ะ ที่เป็นชุด double cheeseburger พร้อมเฟรนช์ฟรายและโค้ก refill 139 บาทอะค่ะ
ในแอปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสามารถกดรับสิทธิ์แล้วก็แจ้งรหัสไปได้เลยนะคะ
กดรับสิทธิ์แลกรับสิทธิ์นะคะ แล้วก็กดรับสิทธิ์ค่ะ 1071 ค่ะ อันนี้เป็นกี่บาทแล้วคะ
ตอนนี้จะเป็น207 บาทค่ะ
พอดี อันนี้หนูได้เฟรนช์ฟรายฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูกค้า207 บาทค่ะลูกค้าเดินรถชำระเงินหน้าต่างถัดไปได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่ ไปจ้ะ ถูกมาก ได้เยอะมาก อิ่มกันแล้วพวกเราเช้านี้ ก็คือบอกเลยว่าใครที่แบบว่าเร่งรีบไปทำงานไปเรียนก็คือมา Drive Thru อันนี้คือสะดวกมากเลยนะ นอกจากว่าจะได้อาหารเร็วแล้วก็คือแบบลดการสัมผัสจากโรคโควิด-19 ด้วย คุ้มจริง ได้ข่าวว่ามีสแกนจ่าย เดี๋ยวเราจะสแกนจ่ายกันแทน
ยอด207 บาทค่ะ
อันนี้สแกนผ่านอะไรได้บ้างอะคะ
มี QR code พร้อมเพย์ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น True Money Wallet ค่ะลูกค้า แล้วก็จะมีเป็น AirPay แล้วก็ Line ได้แค่ AirPay ค่ะลูกค้า
โอเค งั้นเป็น QR code พร้อมเพย์ก็ได้ค่ะ นี่ได้แล้ว 207 บาท ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลูกค้ารอรับอาหารหน้าต่างถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถูกมากเลย สำหรับใครที่มีสติกเกอร์ Drive Thru ก็คือมาตอนเช้านะ ตี 5ถึง 11 โมงเช้าก็คือถูกมากจริงๆจ้า ถึงที่รับอาหารแล้ว คุณพี่เขากำลังทำอยู่สดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เลย
สวัสดีค่ะชุด double cheeseburger หมูเพิ่มแตงกวาดองนะคะ แล้วก็ไก่ไม่มีกระดูก hash brown ถุงนี้เป็นฟรีเฟรนช์ฟรายค่ะลูกค้าเหลือเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ
จ้า
คุณค่ะ เยอะมาก เยอะมาก โอ้ย โอ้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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะมาได้เชิญไหมคะ
เยอะแยะไปหมด เฟรนช์ฟราย หอมมาก แล้วก็มีนี่เลย อันนี้คือ hash brown ในราคา 19 บาท และไก่ไม่มีกระดูกในราคา 49 บาท แล้วก็ชุดอันนี้สามารถสั่งได้ในแอปเลยนะทุกคนจ๋า อันนี้ 139 บาท มีชีสเบอร์เกอร์ แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย แล้วก็มีน้ำด้วยเยอะมาก จะกินหมดไหมเนี่ย น่ากินมาก ชีสเบอร์เกอร์เป็นเช่นนี้จ้า สดใหม่อร่อยมาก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 ก็คือเยอะไปหมดเลย เพื่อนๆค่ะ รับไปทานกันได้เลยค่ะ <laughs> ร้อนๆเลยจ้า ขอเฟรนช์ฟรายมาก เอ้ยไม่เป็นไรเรามีนี่นะ ลืมไปว่าได้แถมมา มีหลายกล่อง มีหลายกล่อง เอานั้นไปเลยนะให้ ก็คือเป็นรสชาติที่คุ้นเคยในราคาที่ถูกมาก สำหรับใครที่มีสติกเกอร์ Drive Thru หรือยังไม่มีก็คือรีบไปหามาติดแล้วก็ซื้อเลยนะทุกคนตี 5ถึง 11 โมงเช้าเท่านั้น ตอนนี้เนี่ยทุกคนเขากำลังรณรงค์เรื่องการรักโลกอยู่นะ แล้วแม็กเขาก็ออกแก้วมาแบบใหม่คือแก้ว Lip Tumbler นะทุกคนมีทั้งหมด 3 สี 3 ลายด้วยกันนี้จะเป็นสีเทา ก็มี 2 สีอยู่นี่เลย จะเป็นสีทองกับสีดำ ราคาก็คือจาก 599 เหลือ 399 บาทเอง แล้วก็ได้น้ำฟรีด้วยจำนวน 1 แก้ว 16 ออนซ์ แล้วก็ยังมีคูปองอีก 4 ใบนะ แลกซื้อน้ำได้ในราคา 49 บาท สวยมาก น่ารักมาก สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากตามพายมาโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ แบบนี้ก็คือที่ Mcdonald's ทุกสาขาเลยนะคะ ที่มี Drive-Thru นะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ Facebook อย่าลืมกด See First ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Twitter TikTok Instagram ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดร้านอาหารที่ low cost แต่คุณภาพ high class แบบนี้ บ๊ายบาย